สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ วิดีโอที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่นี้เป็นวิดีโอที่อิหร่านเผยแพร่เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา แสดงให้เห็นขีปนาวุธของอิหร่านทำลายเรดาร์ X-band ของระบบTHAADที่ตั้งอยู่บริเวณฝั่งของอิสราเอล เนื่องจากข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้แทบจะไม่ได้รับการรายงานในสื่อตะวันตกเลย จึงไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามจากการที่มีรายงานว่าสหรัฐตกลงที่จะจัดหาระบบTHAADให้กับอิสราเอล จึงเป็นที่เข้าใจว่าระบบเรดาร์ X-band ของระบบTHAADที่มีอยู่เดิมนั้น น่าจะได้รับความเสียหายจริงจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธของอิหร่านเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา อิสราเอลได้ใช้เรดาร์ X-band ของระบบTHAADเป็นระบบเตือนภัยล่วงหน้าตั้งแต่ปี 2008 ระบบTHAADเป็นระบบต่อต้านขีปนาวุธที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการสกัดกั้นขีปนาวุธ โดยใช้วิธีการทำลายโดยการชนโดยตรง Hit to Kill ใช้เรดาร์ AN/TPY2 X-band ในการค้นหาเป้าหมายโดยมีระยะการตรวจจับไกลถึง 1,800 กิโลเมตร นอกจากนี้สมกับชื่อ Terminal ที่แปลว่าสุดท้ายหรือตอนปลาย ระบบนี้เป็นระบบอาวุธที่รับผิดชอบขั้นตอนสุดท้ายของระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐ กล่าวคือไม่ได้ทำการสกัดกั้นในช่วงขึ้นสู่อวกาศหรือช่วงบินนอกชั้นบรรยากาศหลังจากการยิงขีปนาวุธ แต่รับผิดชอบการสกัดกั้นที่ระดับความสูงมากในสถานการณ์สุดท้าย เมื่อหัวรบกำลังเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกอีกครั้งและกำลังตกลงมา ภาพที่เห็นนี้เป็นภาพที่ได้รับความนิยมบนโลกออนไลน์ในฐานะภาพจรวดที่สวยงาม โดยภาพนี้ถ่ายมาจากการทดลองระบบTHAADซึ่งแทนที่จะยิงจรวดขึ้นไปยังความสูงสูงสุด ระบบTHAADได้ถูกตั้งโปรแกรมให้สร้างความผันผวนให้กับวิถีการบินของจรวด เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของระบบป้องกันขีปนาวุธทำให้เกิดภาพสวยงามอย่างที่เห็น ปัจจุบันสหรัฐมีระบบTHAADจำนวน 7 ชุดติดตั้งอยู่ภายในประเทศเพื่อป้องกันประเทศของตนเอง และเมื่อวันที่ 15 ที่ผ่านมาสหรัฐได้ประกาศว่าจะส่งมอบระบบTHAADพร้อมกับกำลังพลประมาณ 100 นายไปยังอิสราเอล สิ่งนี้หมายความว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้รับความเสียหายอย่างมากจากการโจมตีของอิหร่านเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม และการที่สหรัฐจัดส่งบุคลากรปฏิบัติการกว่า 100 นายมานั้นหมายความว่าหากอิหร่านโจมตีระบบTHAADและเกิดความสูญเสียชีวิตของทหารอเมริกัน ก็จะเป็นการให้เหตุผลสำหรับสหรัฐในการแทรกแซงทางทหารได้ นอกเหนือจากระบบเรดาร์ X-band ที่ใช้ในระบบTHAADแล้ว อิสราเอลยังใช้ระบบเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า Green Pine ที่ใช้คลื่น L-band ซึ่งได้รับการประเมินว่ามีขีดความสามารถใกล้เคียงกับTHAADและยังมีระบบเรดาร์แจ้งเตือนภัยล่วงหน้า Terra System ที่ใช้คลื่นแบบคู่ Dual Band คือ UHF และ X-band ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นระบบที่พัฒนาขึ้นเองโดยอิสราเอล ด้วยเหตุนี้เองอิสราเอลจึงได้รับการประเมินว่ามีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซับซ้อนที่สุดในโลก เนื่องจากมีระบบเตือนภัยล่วงหน้าแบบหลายชั้นประกอบด้วยเรดาร์ X-band L-band และคลื่นเรดาร์ UHF และ X-band ที่สามารถตรวจจับเครื่องบินและโดรนแบบล่องหนได้ ซึ่งเชื่อมต่อกับระบบป้องกันภัยหลายชั้นได้แก่ Iron Dome David Sling PAC-3 ระบบ Arrow รวมถึงระบบป้องกันที่ได้รับการสนับสนุนจากเรือพิฆาตเอจิสและเครื่องบินรบของกองทัพสหรัฐที่ประจำการอยู่ในบริเวณทะเลแดง อย่างไรก็ตามการที่สหรัฐตัดสินใจนำระบบทาร์ด1ใน 7 ชุดที่ใช้ในการป้องกันประเทศของตัวเองเพื่อส่งมอบให้กับอิสราเอลนั้นถือเป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างมากและยากที่จะมองเป็นอย่างอื่นได้นอกจากนี้หลังจากการประกาศส่งมอบระบบทาร์ดมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจคือเป้าหมายการโจมตีอิหร่านของอิสราเอลนั้นได้เปลี่ยนจากสถานที่ผลิตน้ำมันและสถานีนิวเคลียร์เป็นสถานที่ทางทหารแทนกล่าวคือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามอิสราเอลมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องใช้ระบบทาร์ดสำหรับการป้องกันทางอากาศและสามารถสันนิษฐานได้ว่าสหรัฐยอมสละกองพันทาร์ด1หน่วยที่กองทัพสหรัฐใช้อยู่ให้กับอิสราเอลโดยแลกกับการที่อิสราเอลต้องตัดสถานที่ตั้งทางนิวเคลียร์และโรงงานน้ำมันของอิหร่านออกจากเป้าหมายการโจมตีทั้งระบบทาร์ดและเรดาร์กรีนพายของอิสราเอลนั้นมีราคาแพงมากและไม่ได้ผลิตเป็นจำนวนมากจึงต้องใช้เวลาในการผลิตค่อนข้างนานดังนั้นจึงมีความเป็นสมเหตุสมผลที่จะเชื่อว่าทาร์ดที่สหรัฐมอบให้อิสราเอลนั้นเป็น1ใน 7 ระบบที่กองทัพสหรัฐกำลังใช้อยู่ในปัจจุบัน ระบบทาร์ดมีราคาตั้งแต่ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไปจนถึง 1.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนเรดาร์กรีนพายนั้นเคยขายกับเกาหลีใต้จำนวน 2 ชุดในราคา 292 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณระบบละ 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่ามีราคาสูงมากวิธีการที่อิหร่านใช้เพื่อทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลอ่อนแอลงเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมนั้น สามารถสรุปได้คือ ขั้นแรกคือการทำลายเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า ขั้นที่ 2 คือการยิงขีปนาวุธจำนวนมากที่มีมูลค่าน้อย เพื่อให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลใช้ขีปนาวุธจนหมด และขั้นตอนสุดท้ายคือการยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเพื่อโจมตีเป้าหมายโดยตรง เหตุผลที่การโจมตีแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้นั้นเป็นเพราะระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างเช่นระบบทาร์ดนั้นไม่ได้ถูกออกแบบมาตั้งแต่แรกเพื่อรับมือกับการโจมตีด้วยขีปนาวุธนับร้อยลูกพร้อมกันและปัญหาในด้านต้นทุนของขีปนาวุธก็เป็นอีกหนึ่งข้อจำกัดพื้นฐานของระบบป้องกันภัยทางอากาศในปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่นระบบทาร์ดนั้น 1 แบตเตอรี่จะประกอบด้วย 1 เรดาร์และรถยิงขีปนาวุธ 6-9 คันและตัวปล่อยขีปนาวุธ 1 ชุดแต่ละฐานยิงบรรจุขีปนาวุธได้ 8 ลูกดังนั้น 1 แบตเตอรี่จะสามารถยิงสกัดกั้นขีปนาวุธได้สูงสุด 72 ลูก กล่าวคือสหรัฐมี 7 ชุดสำหรับการป้องกันประเทศดังนั้นสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธได้สูงสุด 504 ลูกในคราวเดียวและต้องใช้เวลาประมาณ 30 นาทีในการเติมขีปนาวุธใหม่ การเติมขีปนาวุธใหม่แทบไม่มีความหมายในสถานการณ์ที่ถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธจำนวนมาก ปัจจุบันเกาหลีใต้มีเรดาร์กรีนไพที่ซื้อมาจากอิสราเอลจำนวน 4 ตัว โดย 4 ตัวนี้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งเกาหลีใต้ เนื่องจากอิสราเอลมีพื้นที่ขนาดเล็กจึงคาดการณ์ว่าอิสราเอลมีการติดตั้งเรดาร์กรีนไพไม่เกิน 3 ตัว ในขณะที่ระบบแอโร่นั้น 1 แบตเตอรี่จะประกอบด้วยที่ยิงขีปนาวุธ 4-8 ตัว และแต่ละตัวจะปล่อยขีปนาวุธได้ 6 ลูก ดังนั้นจึงคาดการณ์ได้ว่าสามารถยิงสกัดกั้นขีปนาวุธได้สูงสุดประมาณ 144 ลูกในครั้งเดียว นอกจากนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศเหล่านี้ยังมีค่าใช้จ่ายในการยิงสกัดกั้นขีปนาวุธสูงมากอีกด้วย เมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาอิหร่านได้ประกาศล่วงหน้า 72 ชั่วโมงก่อนที่จะดำเนินการโจมตีด้วยขีปนาวุธ โดยได้ยิงขีปนาวุธราคาถูกจำนวนถึง 300 ลูก ประกอบด้วยโดรน 170 ลำ ขีปนาวุธร่อน 30 ลูก ขีปนาวุธนำวิถี 120 ลูก มีรายงานว่าอิสราเอลสามารถสกัดกั้นได้สำเร็จ 99% ตามรายงานของที่ปรึกษาทางด้านการเงินของกองทัพอิสราเอลระบุว่าแม้ว่าจะได้รับการเตือนภัยถึงการโจมตี 72 ชั่วโมงล่วงหน้า ค่าใช้จ่ายในการป้องกันของอิสราเอลในวันนั้นอยู่ที่ 1.08 พันล้านถึง 1.35 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคิดเป็นประมาณ 4% ของงบประมาณการป้องกันประเทศในปี 2024 ที่ตั้งไว้ 30.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐระบบแอโร่ของอิสราเอลที่ใช้สกัดกั้นขีปนาวุธมีราคาต่อลูกประมาณ 3.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขีปนาวุธเดวิดสลิงที่ใช้สกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยกลางมีราคาต่อลูกประมาณ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และระบบไอรอนโดมที่ใช้สกัดกั้นขีปนาวุธมีราคาประมาณ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ขีปนาวุธของอิหร่านมีราคาต่อลูกประมาณ 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถูกกว่าของแอโร่ของอิสราเอลถึง 1 ต่อ 35 เท่าในความเป็นจริงเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาสื่อตะวันตกรายงานว่าอิสราเอลประสบความสำเร็จในการป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธของอิหร่านได้ถึง 99% และถือว่าการโจมตีของอิหร่านล้มเหลว อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญทางด้านทหารบางคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปอย่างมาก พวกเขาประเมินว่าการที่อิหร่านแจ้งเตือนล่วงหน้าก่อนการโจมตีทำให้อิสราเอลแทบไม่ได้รับความเสียหาย ส่งผลให้อิหร่านหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบต่อการโจมตีและการขยายวงของความขัดแย้ง ในขณะเดียวกันอิสราเอลก็เผยจุดอ่อนในการสกัดกั้นขีปนาวุธร่อนได้ นอกจากนี้การโจมตีด้วยโดรนจำนวนมากทำให้ระบบไอรอนโดมของอิสราเอลต้องใช้ขีปนาวุธจนหมด ซึ่งเมื่อพิจารณาถึงความคุ้มค่าแล้วถือว่าการโจมตีของอิหร่านประสบความสำเร็จ และตามข่าวของอิสราเอลเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมมีการเตือนว่าจำนวนขีปนาวุธสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลที่เก็บไว้กำลังจะหมด ซึ่งหมายความว่าปัจจุบันระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลนั้นมีปัญหาไม่เพียงแต่ในเรื่องของเรดาร์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงปริมาณขีปนาวุธยิงสกัดด้วย อย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้หมายความว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลนั้นแย่ แต่หมายความว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศในปัจจุบันมีข้อจำกัดพื้นฐาน กล่าวคือหลังจากการโจมตีเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา อิหร่านได้ทำการวิเคราะห์จุดอ่อนของระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอล และในการโจมตีเมื่อเดือนตุลาคม อิหร่านได้ใช้ยุทธวิธีใหม่โดยเริ่มจากการใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกทำลายเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า ก่อนจะตามมาด้วยการโจมตีด้วยขีปนาวุธจำนวนมากที่มีต้นทุนต่ำเพื่อทำลายขีปนาวุธสกัดกั้นให้หมด และในที่สุดจึงใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกในการโจมตีเป้าหมายสำคัญ ทีนี้มาดูขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงฟัตตาของอิหร่านกันบ้างค่ะ เมื่อดูที่ส่วนหัวรบด้านหน้าในภาพจะเห็นว่ามีปีกติดอยู่ หากดูขีปนาวุธนำวิถีทั่วไปจะไม่มีปีกที่ส่วนหัวรบด้านหน้า นั่นหมายความว่าขีปนาวุธฟัตตามีระบบขับเคลื่อนในตัวที่ส่วนหัวรบ แม้ว่าอิหร่านจะระบุว่าเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่มีส่วนประกอบที่สามารถร่อนได้ แต่หากไม่มีการใช้เทคโนโลยีการร่อน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ซับซ้อนก็ยังสามารถใช้ระบบขับดันเพื่อเปลี่ยนทิศทางได้ ซึ่งหมายความว่าขีปนาวุธชิ้นนี้สามารถหลบหลีกหรืออ้อมผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศเพื่อโจมตีเป้าหมายได้ ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงสามารถทำความเร็วได้มากกว่า 5 มัค โดยทั่วไปคือ 10 มัค ซึ่งเท่ากับความเร็ว 3 กิโลเมตรต่อวินาที เมื่อขึ้นถึงระดับความสูงที่กำหนด ส่วนหัวรบที่สามารถบินได้เองหรือตัวร่อนจะแยกตัวออก และบินในระดับที่ต่ำกว่าขีปนาวุธนำวิถีทั่วไปมาก แต่ยังคงความเร็วสูงจนไม่สามารถสกัดกั้นได้ ปัญหาคือเมื่อขีปนาวุธทั่วไปเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ ความหนาแน่นของอากาศจะทำให้ความเร็วลดลงอย่างรวดเร็วในขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะพุ่งชนเป้าหมาย โดยเหลือความเร็วเพียงประมาณ 1 มัคเท่านั้น ดังนั้นระบบป้องกันขีปนาวุธที่ออกแบบมาเพื่อโจมตีในช่วงเวลานี้จึงถูกเรียกว่าระบบท้าหรือระบบป้องกันขีปนาวุธขั้นสุดท้าย ในทางตรงกันข้ามขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงสามารถเปลี่ยนทิศทางการบินโดยใช้ปีกและระบบขับเคลื่อน ทำให้ในช่วงระยะสุดท้ายสามารถพุ่งขึ้นและเปลี่ยนทิศทางซ้ายขวาได้ และยังคงรักษาความเร็วได้มากกว่า 2 มัคผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เห็นว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศในปัจจุบันที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธนำวิถีทั่วไป ไม่สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธประเภทนี้ได้ อย่างไรก็ตามขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงต้องการการนำทางอย่างต่อเนื่องเพื่อเปลี่ยนเส้นทางการบิน จึงมีการศึกษาวิธีการรบกวนสัญญาณในพื้นที่กว้าง วิธีการยิงทำลายก่อนที่จะถึงระดับความสูงที่สามารถทำความเร็วสูงสุด และวิธีการสกัดกั้นในช่วงที่ความเร็วลดลงขณะเปลี่ยนทิศทางนอกจากนี้ยังมีการวิจัยเพื่อการพัฒนาประสิทธิภาพของเรดาร์ให้สามารถติดตามขีปนาวุธได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่สูญเสียการติดตาม สรุปแล้วระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลรวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีอยู่ในปัจจุบันนั้น มีข้อจำกัดพื้นฐานในการป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธจำนวนมากพร้อมกัน และกลยุทธ์ของอิหร่านที่ใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก คาดว่าประเทศต่างๆกำลังศึกษาเหตุการณ์การโจมตีของอิหร่านเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมนี้อย่างละเอียด และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของข้อจำกัดของระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอล ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ดีที่สุดในโลก และได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์ของอิหร่านที่ใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนเหล่านี้กันแล้วค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบเนื้อหาเหล่านี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดหัวใจสมัครสมาชิกขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ